เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียง
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention และเตรียมความพร้อมให้กับเด็กพิการในจังหวัดมหาสารคามทั้ง เก้า ประเภทความพิการ มีหน่วยให้บริการ เก้า หน่วยบริการครอบคลุมทั้ง สิบสาม อำเภอ ในจังหวัดมหาสารคาม รวมถึงศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลมหาสารคาม และห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนวันครู สองพันห้าร้อยสอง และโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอารยาธานิสุทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม นางสาวจิตรนุชโคตรดี รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม และนางสาวตริธาทลาศรี รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน มีนักเรียนที่รับบริการทั้งสิ้นจำนวน สี่ร้อยสิบสอง คน ประกอบไปด้วยนักเรียนไปกลับจำนวน เจ็ดสิบสอง คน นักเรียนที่หน่วยบริการจำนวน สองร้อยห้าสิบหก คน และนักเรียนที่บ้านจำนวน แปดสิบสี่ คน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ใช้หลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนวิถีอีสาน บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียนทุกประเภทความพิการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนรู้จักศักยภาพของตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย พร้อมทั้งให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม ศาสนา และประเพณี มาประยุกต์ใช้จนทำให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างน่าชื่นชม ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ผ่านการรับรองมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อความปลอดภัย จัดกิจกรรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกัน และเฝ้าระงับอัคคีภัยแบบบูรณาการในสถานศึกษา โดยมีระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center มีแผนเผชิญเหตุและเฝ้าระวังติดตาม เพื่อรับมือการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ส่งผลให้ได้รับเกียรติบัตรดีเด่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม เป็นปีที่สองติดต่อกัน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม มีการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ วินัย พอเพียง กตัญญู ซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา โดยดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท และผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สี่ ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน ครอบคลุมพัฒนาการด้านต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และสามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ จังหวัดร้อยเอ็ด ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้รางวัลเป็นอันดับที่ หก จากศูนย์การศึกษาพิเศษของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด ยี่สิบ แห่ง โดยได้รับเหรียญรางวัลทั้งสิ้น สามสิบสอง เหรียญ ประกอบด้วยรางวัลเหรียญทอง ยี่สิบแปด เหรียญ รางวัลเหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญ และรางวัลเหรียญทองแดง สาม เหรียญ มีการสร้างความตระหนักและความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีโครงการพัฒนาบุคลากร พร้อมทั้งส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินโครงการฝึกอาชีพ และสนับสนุนการประกอบอาชีพสำหรับผู้ดูแลเด็กพิการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ อาชีพเลี้ยงไก่ไข่จำนวน สี่สิบเจ็ด ครอบครัว อาชีพเลี้ยงปลาจำนวน แปดสิบเจ็ด ครอบครัว และอาชีพปลูกเห็ดนางฟ้าจำนวน สามสิบหก ครอบครัว ส่งผลให้ผู้ดูแลเด็กพิการเกิดการพัฒนาทักษะอาชีพ สามารถประกอบอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้นในครัวเรือน โดยเด็กพิการได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตประจำวัน ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ผู้ดูแลเด็กพิการมีความพึงพอใจต่อโครงการฝึกอาชีพผู้ดูแลเด็กพิการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลสถานศึกษาแบบอย่าง ด้านการสร้างอาชีพ สร้างรายได้สู่ชุมชน สำหรับผู้ดูแลเด็กพิการในจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยดอกเตอร์คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และฝึกทักษะอาชีพบาริสต้า การชงกาแฟ เพื่อพัฒนาบุคลากรและกระบวนการจัดการศึกษา ให้สามารถเสริมสร้างและฝึกอาชีพให้กับกลุ่มเด็กพิเศษได้หลากหลาย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สามารถฝึกทักษะอาชีพ ทักษะการเป็นผู้ประกอบการในยุคดิจิทัล ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างยั่งยืน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินการตามนโยบายขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาในทุกระดับเพื่อให้ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำหลักคิด หลักปฏิบัติ มาบูรณาการบริหารจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนวิถีอีสาน บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพดำรงชีวิตและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้ผ่านการประเมินและได้รับประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องสถานศึกษาแบบอย่าง ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม มุ่งมั่นมุ่งหวังจะพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นสถานศึกษาที่สมบูรณ์แบบ พร้อมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เป็นผู้ที่ดี เป็นสังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ